คู่ต่อไปก่อนครับ เป็นนักกีฬา จากประเทศไทยนะครับ รุ่นนี้ มีนักกีฬาจากไทยสองคนนะครับ
คู่ถัดไปนั้นนักกีฬาของไทยคือชันวิทย์อุ่นใจนะ จะเจอกับนักกีฬาจากฟิลิปปินส์นะ พาราเบ อิสราฟิล อีกคนหนึ่งของไทยในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ก็คือกัมปนาทผลพุทธนะ
เขาจี้ระยะเข้ามาแล้วไม่ต้องถอยจิ้มมันหลังปั้งสวยงามอีกทีนึงอีกทีนึงอย่าเพิ่งรีบอีกทีนึงขยับเข้ามาแล้วเออ ฐานหนึ่งยังเล่นหมัดอยู่นะยังเล่นหมัดอยู่เขาจี้เข้ามากดก่อนเลยไม่ต้อง
นี่ครับเน้นเน้นให้เล่นหมัดนะครับเนี่ยครับจิ้มไปที่ลำตัวได้ได้ อีกครั้งหนึ่งดูครับโค้ชให้เอียงอ้าวแล้วจับตรงนี้
โอ้
จับทุ่มตรงนี้ยัง
แล้วก็ล็อก
หลังยังไม่ยังไม่เต็มหลังนะฮะลงพื้น
โอ้ แล้วล็อกแบบนี้ได้อีกแล้วครับ โอ้
ล็อกและให้เขา ยอมแพ้นี่ก็ได้ submission ก็ มีโอกาสชนะผ่านไปได้นะฮะ
ตรงนี้ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมเอาไหล่ลงมา ราบกับพื้นครับ โอ้ได้เปรียบเยอะครับ
ได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกนะฮะ
ชนะเลยครับนั่นแหละครับชุดเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ยืนไม่ติดพื้นไปหยุดแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับโดนทางด้านของ ชันวิทย์จับทุ่มเลยครับโอ้โหไม่เรียกว่าไม่เปลืองเหงื่อยังไม่ทัน เอาแค่ซึมๆเท่านั้นนะครับ ชนะไปค่อนข้างจะ เร็วทีเดียวครับ ชาญวิทย์อุ่นใจครับนักกีฬาจากไทยครับ
มาดู ดังดินทุงครับ เพิ่งเอาชนะ สุไลมานพรหมสวัสดิ์นะครับ มาเจอกับ ชันวิทย์อุ่นใจครับ
ชันวิทย์ อยู่ในมุมแดงนะครับ
เมื่อกี้โดนหมัดไป ดอกหนึ่งฮะ มีเวลาสามนาทีต้องเรียกเอาคืนครับ
อืม แข็งมากครับชันวิทย์
สู้ต่ออ่าขวาเข้าไปที่ ลำตัวได้อีกหมัดหนึ่ง กรรมการชูมือนี่คือได้แต้มนะครับ ชูแดงก็คือเราชูน้ำเงินก็คือเวียดนาม ถึงตรงนี้น่าจะแซงแล้วครับอุ้ย
โอ้โห
มา
เกือบจะพลิกขาได้นะครับ
โอ้ใจหายแวบเลย อืมดึงจังหวะต่อย กรรมการไม่ให้ฮะ จับพลิกได้ไหมฮะ
โอ้ต้องระวังครับแต่ว่าเรา
อ้าวกดไปเลย
เนียนกว่า
ถือว่าได้เปรียบแล้วนะครับเนี่ย กดให้อยู่ยังดิ้นได้ฮะดังนินตุง ยังดิ้นออกมาได้ฮะโอ้โห
อันนี้ นี่
เมื่อสักครู่คิดว่าเราได้เปรียบแล้วนะครับเนี่ย
เอาละครับแต่ท่านี้ท่านี้น่าจะดีเหมือนกันครับต้องล็อกไว้ครับโอ้ย
ล็อกไว้
อยู่ได้นะครับเนี่ย
อีกอีกสักอึดใจหนึ่ง
ครับ
นี่ครับกรรมการ เมื่อสักครู่มันล็อกแล้วเอาไม่อยู่ฮะ
โอ้เขายังหลุดมาได้นิดนึงครับนี่ครับเราได้อีกแล้ว โอ้ย
อืม ไม่ไม่มีอะไรครับ
ต่างคนต่างล้ม
นำอยู่ครับนำเยอะด้วย
เหลือนาทีเดียวแล้วครับ
นำสิบเจ็ดต่อห้า
ก็พยายามอย่าไม่แลกด้วยนะครับ
นี่ครับเสียงกองเชียร์บอกให้ลากไปก่อนนะครับ
คะแนนนำเยอะ
มันก็เหมือน ทำให้เวลาหมดไปเรื่อยๆครับแล้วคู่ต่อสู้นั้นก็ออกอาวุธไม่ได้
เอาละครับ
จับล็อกไม่ถนัด แต่เราก็กดเขาลงพื้นได้ฮะ
โอ้โห
อ้าวพลิกมาลูกนี้ไม่ได้ครับ
ต้องระวังครับ ขาเกี่ยวมานี่เราม้วนไว้ก่อนนะครับเก็บเก็บตัวได้ครับ
เอาละครับตรงนี้น่าจะได้เปรียบครับ
ครับนี่ครับล็อกเลยครับ
กดให้นิ่งได้หรือเปล่า
อยู่เลยครับ
ไม่ได้แล้วครับเขาดิ้นหลุดออกมาแล้วครับ
โหลูกต่อทำคะแนน ดักต่อยนะครับแล้วก็ การ ชิงเหลี่ยม ที่ดีกว่าครับทำให้ ชาญวิทย์อุ่นใจนะครับเอาชนะไปได้ครับ อืมลูกนี้ครับที่ว่าตีโดนหัวเรา นี่ก็พยายามจะจับเราล็อกแขนนะครับแต่เราออกก่อนครับต่อเลยนะครับ
พักกันแป๊บเดียวฮะ มาชิง น่าจะชิงที่สามแล้วครับ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นรอบรอบแก้รอบเอ่อ รอบแก้ตัวก่อนนะครับ เป็นสองนักกีฬาที่แพ้นักกีฬาที่ได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับ ของไทยเราก็ไปแพ้ให้กับ
จันเตติเจีย
ครับ
กัมปนาทนะ ส่วนของฟิลิปปินส์เขามาแพ้กับเวียดนามเออเขาเขาไปกับแพ้ให้กับ
โอ้ล็อก
ทางชันวิทย์ฮะ
ครับ โอ้โหได้เปรียบเยอะครับตอนนี้ เนี่ยแต่เขาไม่ยอมครับยังไม่ยอมเอา ทั้งไหล่ทั้งเข่านะครับยังไม่ยอมเอาลงพื้นครับแต่ถ้าเรานี้ถ้าสอด
น่าจะ
สอดดีๆกดไหล่ลงไปนี่จบฮะ
น่าจะอยู่แล้วมั้งครับเนี่ย เนื่องจากว่าเราได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างค่อนข้างเยอะด้วย เนี่ยครับ
วงนอกเราดีว่ะ
ดักทีเข้าไปที่ลำตัวได้ อุ้ยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ดห่างเยอะครับ
เหลือไม่ถึงสิบวินาทีแล้วครับ ออกนอกไปแล้ว
กรรมการต้องมาแตะไล่เตือน ออกนอกพื้นที่ประลองไปแล้วครับ
เดี๋ยวจะตกเวทีเอาครับ
บอกให้หยุดได้แล้ว
โอ้ไม่เข้าด้วยครับไม่เข้าอย่างนี้ก็เสร็จเราเลยครับ
ไม่มีปัญหา เนี่ยครับ ก็เป็นกัมปนาทผลพุทธนะครับที่เอาชนะไปได้ ชนะขาดเลยด้วย
โอ้จริงๆก็มีโอกาสจะเข้ารอบ แมตช์ก่อนหน้านี่ไปพลาดนะครับ โดนวินาทีสุดท้ายแล้วนี่ดูลีลาสวยๆครับวนมา
อืม
คลุกวงนอก
ช็อต รูปร่างสูสี
โอ้กัมปนาทก็ เจอศึกหนักมาครับใน แมตช์ก่อนหน้า
นอกจากป้องกันตัวแล้วยังทำแต้มได้ด้วย
โอ้โหลูกนี้
ฝืนนิดนึง อย่า แข็งไว้ก่อน
เขาแข็งจริงครับ
นั่นแหละครับแข็งฝืนไว้ก่อนครับ
เขาแข็งจริงครับ นี่เราได้ล็อกแขนแล้วคราวนี้จะหลุดยังไงครับ อือหือ สุด
โดนเกี่ยวไปที่หน้านะครับ
โดนทั้งเหลี่ยมทั้งนี่ครับ
นี่ครับ ว่า
อือ
อ้าว
ยันเข้าไป
มี ดักมอนยันหลักฮะ ไม่ให้เข้าใกล้ อย่ามา ก็ดูหลอก เคาะที่ศีรษะได้จากกรรมการ เหมือนจะไม่ไม่เห็นหรือไงไม่ชูมือ ดักถีบไว้ก่อนแล้วอืมออกหมัดขณะนี้แซงแล้วครับ
โอ้ยเรา
นี่ครับ เล่นวงนอกเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ กัมปนาท
อ้าว ก็เป็นนั่นแหละครับเวียดนามครับ ลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ เอาชนะไปครับโอ้โหเรา นี่ครับเขาจังหวะชิงความได้เปรียบ เหมือนจะกดลงเนี่ยครับเหมือนกดเราลงไปได้นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ